มาดูความพยายามของครม.ของรัฐบาลในการส่งเสริมเรื่องภาษีให้คนติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างการประชุมครม.เมื่อ 24 มิถุนายน 2568 กลางปีที่ผ่านมามีการอนุมัติครับ
อืม
มาตรการในการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทนด้วยการใช้มาตรการทางภาษี เขาก็อยากสนับสนุนให้บ้านเรือนคนทั่วๆไปติดโซลาร์รูฟท็อปหรือว่าหลังคาไฟฟ้าบนหลังคา
ใช่ ค่ะ
นะครับกลุ่มเป้าหมายคือบุคคลธรรมดาที่เสียภาษีอยู่แล้ว สามารถจะนำเอาค่าใช้จ่ายในการติดตั้งมาลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 200,000 บาท มีผลไปจนถึง 31 ธันวาคม 2570 เขามีการประเมินกันด้วยว่าถ้าใช้สิทธิ์ลดหย่อนเต็มเพดานคือ 200,000 บาทเลยเนี่ยและเป็นคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 450,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปจะสามารถประหยัดภาษีได้สูงสุดประมาณ 70,000 บาทต่อปีครับ เพราะว่ากลุ่มนี้จะมีฐานภาษีสูงสุดอยู่ถึงร้อยละ 35 แต่ถ้าหย่อนลงมาเป็นผู้มีรายได้ 120,000 จนถึง 180,000 บาทต่อเดือน จะประหยัดภาษีได้มากที่สุดประมาณ 50,000 บาทต่อปี แต่ถ้าเป็นกลุ่มคนที่รายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือน อันนี้จะไม่ได้สิทธิ์เพราะว่าไม่ได้เสียภาษีเกณฑ์ไม่ถึงนั่นเองครับ
ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงนะคะแล้วมีความต้องการจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เกินกว่า 10 กิโลวัตต์ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์มาตรการภาษีที่รัฐบาลกำหนดไว้ว่าจะต้องไม่เกิน 10 กิโลวัตต์แล้วก็ต้องเป็นระบบ on grid เท่านั้นนะคะทีนี้ไปดูผลต่อภาคธุรกิจกันหน่อยค่ะว่าคาดว่ามาตรการนี้จะส่งผลให้เกิดการกระตุ้นตลาดโซลาร์เซลล์ในไทยถึง 20,250 ล้านแล้วคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ 90,000 รายมูลค่าตลาดกว่า 20,000 ล้านคิดเป็นสัดส่วนค่ะร้อยละ 17 ของมูลค่าที่ไทยส่งออกไปสหรัฐในปี 2567 สหรัฐนี่ก็จัดว่าเป็นคู่ค้าสำคัญของไทยนะคะสหรัฐปรับขึ้นภาษีแผงโซลาร์เซลล์จากไทยคือเก็บภาษีป้องกันการทุ่มตลาดหรือ AD เฉลี่ยราวร้อยละ 78 โหบางบริษัทที่ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยถูกบวกภาษีตอบโต้การอุดหนุนหรือ CVD จนภาระภาษีรวมๆแล้วเป็นภาระสูงกว่าร้อยละ 300 ถึงร้อยละ 900 ก็ส่งผลต่อการส่งออกโซลาร์เซลล์นะคะไปที่ตลาดสหรัฐมากพอสมควรเลยค่ะ